สรุปแล้วก็ต้องไป ให้น้ำเกลือซะหน่อยหนึ่งนะครับ <coughs> ทักทายนะครับ วันหยุดครับผมนะขอบคุณมากนะครับผมนะ ยังไงก็ต้องรับมาแหละว่าไปตามนั้นนะครับ1 ล้านก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมโอ้ใช่ครับผมโอ้ให้ตังค์เป็นแสนก็ว่าเยอะแล้ว <laughs> อย่างคนธรรมดาเนี่ยไปให้เขาเนี่ยโอ้เยอะเยอะเยอะนะครับ ใช่ครับผมก็บอกแล้วไง ถ้าตรรกะนะมันไม่สมเหตุสมผลถูกไหม ก็ความเชื่อมันก็ไม่น่าเชื่อถือไง FC บอกง่ายๆถูกไหม ความน่าเชื่อถือมันไม่มีไง ถามว่าเอาคุณจะไปให้ เขาก็จะบอกว่าคุณไม่ให้ญาติไม่ดีกว่าเหรอเพราะว่าญาติเขาก็ไม่มีที่ ไม่มีที่ทำกินทำไมไม่ให้ญาติล่ะถูกไหมไม่ผิดด้วยให้ญาติ เห็นไหม แล้วไปให้ทำไมคนนั้นน่ะเอาเงี้ย เหมือนกับเงินน่ะ เหมือนกับเงินที่ให้อ่ะนะครับแล้วญาติเขาก็ถามว่าไม่ให้ญาติเขาไม่ดีฝ่าเหรอจะไปให้ทำไมคนอื่นนะเขาก็พูดอย่างเงี้ยขนาดญาติเขายังพูดแบบนั้นเลย ไปให้ทำไมคนอื่นให้ใจเสน่หาทำไมให้เยอะขนาดนั้นให้ญาติไม่ดีฝ่าหรือเขายังบอกว่าญาติเขายังได้ไม่เยอะเลย ญาติเขาได้เท่าไหร่20 กว่าล้านหรือยังไงเนี่ยนะ กับญาติเขานะเขาให้แค่10 กว่าล้านหรือ20 ล้านนี่แหละเขาให้เขาถือว่าเยอะนะแต่อันนี้โอ้โหให้เกือบ100 ล้าน FC มันใช่ที่ไหนล่ะ FC มันโอเวอร์ไปไงนะครับมันความน่าเชื่อถือมันก็เลยไม่มี มันก็เลยไม่มีไงนี่แหละคือประเด็นนะ FC ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเวอร์วังอลังการอะไรที่มันเป็นเวอร์ไปเนี่ยความน่าเชื่อถือมันก็เลยไม่มี ใช่ไหมการที่ มีความเสน่หาอะไรคุณไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเนี่ยนะคุณไม่ได้เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นอะไรกันเขาจะมาให้ทำไม เยอะแยะขนาดนั้นเขาไปให้ญาติเขาไม่ดีเหรอ ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นเขาต้องให้ญาติสิถูกไหม นะเงินก็เหมือนกันเงินก็เหมือนกันเห็นไหมญาติเขายังออกมาพูดว่าเอ้าทำไม ไปให้คนอื่นเยอะขนาดนั้นใช่ไหมทำไมไม่ให้ญาติเขาบอกเขาไม่เชื่อ ถ้าเสน่หาเขาไม่เชื่อ <laughs> แล้วเจ้าของเขาก็พูดว่าไม่ใช่ เขาก็บอกว่าเจ้าของเงินเขาก็บอกไม่ใช่ ให้มาเพื่อลงทุน น่าเห็นไหมมันชัดเจนไหมงานนี้มันไม่ยากเลย FC แอดบอกได้เลยมันไม่ยากเลย งานนี้ ตายแน่นอน คิดถึงแม่นอกไส้ไม่รู้ก็จะบอกยังไงเรื่องนี้นะเขาเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่าเขาบอกมันแปลกๆอยู่นะเขาว่างั้น มันต้องแปลกอยู่แล้วนะ แม่นอกไส้เขาต้องบอกว่าแปลกอยู่แล้วงานนี้มันต้องแปลกแปลกเพราะอะไรอ่ะ นะ ลูกชายคนโตทำซะแล้วนะครับ ใช่ครับผมยังได้71คนใช่ไหม นั่นแหละพูดไปน่ะพูดไปถ้าเกิดมันไม่ถูกอะไรเนี่ย FC นะถ้าพูดไปแล้วมันไม่ถูกไม่เข้าเนี่ยมันก็จะย้อนกลับเข้าหาตัวเอง นะความน่าเชื่อถือมันก็เลยใช้ไม่ได้ มันตรวจสอบกันได้เรื่องนี้นะเอสบอกได้เลย <coughs> ถูกไหมมันตรวจสอบกันได้ถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยมันจะเจอปมที่แท้จริงของมัน นั่นแหละ มันจะมีข้อยุติของมันทันทีเลย ทุกเรื่องเลย นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พอสาวไปแล้วเนี่ยก็จะเจอ นะเขามันมีต้นตอของมันอยู่แล้ว โอ้ ถูกเขาถูกหวยไอ้นี่ไง FC เขาถูกหวยต่างประเทศไง นะครับถูกหวยต่างประเทศได้ต้อง 5,000 กว่าล้านนะ FC มันไม่ใช่น้อยนะ 5,000 กว่าล้านนี่โอ้โห เงินไม่รู้กี่ห้องกี่ห้องเลยเอาพูดง่ายๆนะครับโอ้เขาดวงดีมาก แล้วใครที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นเพื่อนเนี่ยโอ้โหมากันเต็มนะไม่ต้องพูดถึงนะ รวยเพื่อน นะญาติพี่น้องไม่เคยเจอก็ต้องมาโอ้โหมาเพื่อนฝูงเต็มนะมา <laughs> คนเรามีเงินมีทองก็นับว่าน้องว่าพี่ก็เป็นแบบนี้แหละ FC นะถ้าโยมเป็นคนยากจนนะมันไม่มีใครมาหาหรอกไม่มีใครเขานับถือว่าเป็นญาติหรอกเป็นเครือญาติไม่มี ไม่มีมาหาเลยนะครับ ถ้ารวยเมื่อไหร่นะมากันโอ้โหนับญาติกันทีเดียวแหละ <coughs> นับญาติกันทีเดียว ก็นั่นแหละเขาเป็นคนพูดเองนะคุณลักษณ์แอดบอกได้เลยเขาเป็นคนพูดเองเขาเป็นคนพูดขึ้นมาเองนะพูดมันก็เข้าเลย เข้าตัวทันทีเลย เขาก็ซักเลยซักถามเลยใช่ไหมเพราะว่าทุกคนเขาไม่มีใครเชื่อ <coughs> ใช่ไหม เขาเรียกว่าอย่าว่าแต่อมพระมาพูดเลย FC อมพระประธานในโบสถ์มาพูดก็ไม่เชื่อ ไม่มีมันความเป็นจริงมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ก็คือว่า พูดให้ดูดีแต่มันก็ยังดูดีไม่ได้เพราะมันเวอร์เกินไป ฟังมันแล้วมันเวอร์เกินไปเขาก็เลยไม่เชื่อ ก็ไม่รู้เขาจะได้แต่งตั้งขึ้นมาช่วยหรือเปล่านะแอดก็ไม่รู้นะเขาจะได้แต่งตั้ง ขึ้นมาช่วยเปล่าถ้าแต่งตั้งขึ้นมาช่วยเมื่อไหร่ก็ นะ หวานเจี๊ยบนะบอกสั้น <laughs> หวานเจี๊ยบ ใช่ครับผม เรื่องจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วนะมันสืบสาวราวเรื่องกันได้เรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อน ที่จะสืบหายากไม่ใช่นะสืบหาง่ายๆ ไล่ต้นตอไป ไล่วงจรนะครับ ไล่ไปมันก็เจอหมดแหละ ไม่รอดหรอกไม่เจอหมด ไล่เป็นจุดๆๆไปนะครับ ไม่เหลือบอกได้เลย เจอหมด แล้วก็จะตายไปในที่สุดอะ FC เอ้ยนะครับ ทำถูกกับทำผิดเนี่ยมันไป คือพูดง่ายๆการพูดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าทำถูกพูดความจริง พูดปุ๊บเขาก็จะไม่กล้าซักถามต่อ เพราะว่ามันกระจ่างไงพูดแล้วมันเคลียร์ไง ถ้าพูดแล้วไม่เคลียร์เนี่ยเขาก็จะมีข้อซักถามถามอยู่นั่นแหละถามย้ำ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  เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันไม่มีมันมีน้อย ความน่าเชื่อถือมีน้อยมากเขาถึงไม่ค่อยเชื่อไงจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าพูดไม่เป็นความจริงเนี่ยมันมีข้อซักถามเยอะ แล้วคุณจะตอบเขาไหวไหมแค่นั้นแหละ แต่ถ้าพูดความจริงคนเราพูดความจริงเนี่ยมันก็จบพูดครั้งเดียวเขาก็ไม่ถามอีกเพราะว่า ไม่มีคำถามไงเพราะว่ามันลงตรงประเด็นไงพูดแล้วตรงประเด็นมันก็โอเคไง ตรงประเด็นก็จบ อย่างว่าแหละนะครับคนเรามันจะบ่ายเบี่ยงคนเราจะแก้ตัวคนเราจะปัดความรับผิดชอบจะแก้ตัวเขาก็พูดพยายามพูดไปแต่พูดยังไงมันก็ไม่พ้นจากตัวเองสักทีพูดไปก็ไม่พ้นจากตัวเองก็เข้ากลับมาหาตัวเองอยู่ดี นะเพราะอะไรก็ มันพูดแล้วมันเป็นไม่เป็นตาน่าเชื่อครับพูดง่ายๆไม่เป็นตาน่าเชื่อไม่น่าจะเชื่อ คือเจ้าของเดิมนะ FC นะแอดบอกเลยเจ้าของเดิมนะเขามีใบไอ้เนี่ย สมุดสีเขียวใบเสียภาษีดอกหญ้าเขามีอยู่นะครับเขามีให้ ชาวบ้านทุกคนที่เนี่ย ที่เขาได้รับการทำกินเนี่ยเขาก็จะมี สมุดใบเขียวนะครับสมุดเล่มเขียวให้ทุกคนไว้ เพื่อจะเป็นสิ่งยืนยันว่าคุณเป็น มีสิทธิ์ทำกินบนพื้นที่ ผืนนี้ ชื่อนี้ แค่นั้นเองนะครับมีสิทธิ์ เท่านั้นมีสิทธิ์ทำกินว่าง่ายๆไม่ผิดอะไร ถ้าคุณทำไม่ไหวหรือไงคุณก็ให้ญาติของคุณต่อ นะให้ญาติของคุณต่อแค่นั้นเอง ให้ญาติคานตามกันมานี่แหละพี่น้องลูกนะครับหลานนะครับ พ่อแม่อะไรเงี้ยก็จะให้ต่อกันมาก็แค่นั้นเป็นไปได้แค่นั้นเองนะครับ อย่างอื่นอย่าไปดันทุลังเลย มันดันไปไม่ได้แล้ว ก็ กฎหมายหรือระบบมันก็บอกอยู่แล้วว่าเขาให้ได้แค่นี้ เขาป้องกันคือไม่ให้คนอื่นมาสวมสิทธิ์เขาป้องกันแค่นั้นเนี่ย ป้องกันไอ้พวกนายทุนเข้ามาสวมสิทธิ์เขาป้องกันแบบนั้น เพราะฉะนั้น อย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละ เรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ FC คิดกันง่ายๆแค่นี้คุณจะอ้างยังไงก็แล้วแต่ มันก็ผิดอยู่ดี อ้างไปก็ผิด อ้างไปก็ผิด คำว่าอ้างเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวบทกฎหมายระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วเขาห้ามทำแค่นี้ 2-3 อย่างเนี่ยเขาห้ามทำในสิ่ง 2-3 อย่างเนี่ย นะถ้าคุณไม่ทำในตรงนี้คุณก็ผิดแค่นั้นเอง แล้วพูดง่ายๆคุณก็โดนยึดไปเลย <laughs> โดนยึดเลย ไม่ได้เลยที่ตรงนั้นจบข่าวเลย แทนที่จะได้คืนนะไม่ได้ค่าคืนเลย เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เสียไปเลยเสียที่ตรงนั้นไปเลยเขาก็ยึดคืนเข้าหลวงไปเลย แล้วเขาจะไปทำอะไรนั้นก็แล้วแต่ โครงการของเขาเขาจะไปทำอะไรแค่นั้นเองอย่างอื่นก็ไม่ต้องมาคุยแล้ว เขาจะไปให้ใครหรืออะไรก็แล้วแต่ ภาคหน่วยงานภาครัฐเลยนะครับเขาจะไปทำอะไรหรือไปปลูกป่าทิ้งเอาไว้เฉยก็ได้ก็แล้วแต่เขา เห็นไหม นั่นแหละ รู้เท่าไม่ถึงการจะว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่น่าจะใช่ เขาให้ที่ทำกินแค่นั้นก็คือคนที่มีชื่อในสมุดสีเขียวน่ะเขาให้ที่ทำกินใช่ถูกต้องแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปให้คนอื่น ไม่มีสิทธิ์ไปให้ใครก็ได้ไม่ได้ ให้ได้อย่างเดียวก็คือญาติ พี่น้องพ้องของคุณเองที่คานตามกันออกมานั่นแหละ ญาติที่ใกล้เคียงที่สุด เขาให้แค่นั้น เขาก็ระบุไว้อยู่แล้วในกฎหมายนะครับคุณจะไปแก้ไขอย่างอื่นก็ไม่ได้คุณจะ บอกว่าคุณไม่รู้เรื่อง ไม่มีเจตนาด้วยอย่าไปพูดเลยนะครับ แถวนี้เขาก็รู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะตัวอย่างก็ทำมาให้เห็นอยู่แล้วว่าตรงนี้ ถูกต้องมันมีกฎหมายคุ้มครองใช่มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วเขาก็ระบุไว้ชัดเจนนะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของ ของป่าไม้ของป่าเอาพูดง่ายๆนะของป่าเขาให้ที่ทำกินเฉยๆ เพราะก็เห็นว่ามันเป็นที่ราบลุ่มที่ว่าคนบ้านนอกไอ้คน สมัยปู่ย่าตายายเขาก็ถางมาเป็นที่ทำกินใช่ไหมเป็นแนวราบใช่ไหมมันไม่ใช่อยู่บนภูเขาเขาก็เลย อนุโลมให้ที่ทำกินไป ก็แค่นั้นนะครับให้สิทธิ์ทำกินเฉยๆนะไม่จะไปให้ใคร เขาก็ระบุไว้อยู่ เสียงฝนตกนะ ใช่ครับผม ก็หน่วยงานพื้นที่เขาลงแล้วมันไม่คืบหน้าไง FC มันนานไง เขาก็เลยให้หน่วยพยัคฆ์ภัยเนี่ยลงมาเอง ลงมาทำนะครับ มันก็เลย สำเร็จนะครับสำเร็จ ญาติเงินไม่ถึงเหรอ <laughs> ญาติเขานะไม่มีที่ทำกินด้วยนะแอดได้ข่าวมานะ FC นะญาติเขาไม่มีที่ด้วยนะ เออ เขายังไม่ให้เลย ไปให้อีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง ตรรกะมันไม่เข้าไง นะตรรกะมันไม่เข้ามันก็เลยเป็นแบบนี้ไง FC ฟังดูแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลไง ใช่ไหมนะ คุณจะไปให้ใครอ่ะ ที่มันไม่ใช่น้อยๆอ่ะใช่ไหมไม่ใช่ที่ปลูกบ้านเนี่ยนะ ปลูกบ้านก็ยังพอว่าไปอย่างใช่ไหมนะ อันนี้มันไม่ใช่ไงมันที่ทำกินได้เลย มันไม่น้อยไง ไลฟ์สดอยู่เหรอ <laughs> เออ มีแต่เรื่องใช่ไหม ถูกต้องเขาไม่อยากให้มีผู้มีอิทธิพลมาแอบแฝงเข้ามาครอบครองพวกนี้นะเขาให้ญาติต่อญาติต่อญาติไปนี่แหละนะครับจะได้มีที่ทำกินไปเรื่อยๆ มันเป็นอย่างนั้น ถูกต้องกรรมเป็นการกระทำนะใช่ นอนโรงพยาบาลนะ <laughs> ใช่ไหม <coughs> นี่แหละนะครับ ก็สู้กันไปแหละนะครับ นะตอนนี้มีแต่เรื่องราวเข้ารัวๆเลยนะครับ FC เรื่องราวเข้ารัวๆนะครับ มีแต่เรื่องประเด็นมีแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาตลอด ทำให้ แม่ที่อยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเครียดเหมือนกันนะ FC แอดบอกเลยเครียดมาก